สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ วันนี้ในคณิตศาสตร์แนวอินเดียเวทคณิต เราจะมาเรียนวิธีการลบเลข สามถึงหก หลัก สอง จำนวนด้วยวิธีหลักทบสิบอ๋อ คิดแบบลัดๆจ้าบแบบลบๆใน episode ที่สิบนะครับ อันนี้เป็นตอนที่สองแล้วนะครับ นักเรียนสามารถกลับไปดูได้ในตอนที่หนึ่งก่อนที่จะมาตอนนี้นะครับ ซึ่งมันจะยากกว่านิดหน่อย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ หลักทบสิบนะครับ หลักทบสิบตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ให้ใส่ขีดบนตัวเลขถัดไปของตัวลบนะครับ นักเรียนครับดูนี่นะครับหกนะครับ ลบกับเจ็ดนะครับ เรา ตัวตั้ง อันนี้ตัวตั้งก็คือหกนะครับ ตัวตั้งเราเขียนไว้ก่อน เขียนสั้นๆนะครับ ตั้งแล้วตัวนี้ก็คือลบนะครับ ตัวลบนั่นเอง ตัวตั้งน้อยกว่า ตัวลบนะครับ ดังนั้นให้ใส่ขีดไว้บนตัวเลขถัดไปของตัวลบนะครับ ก็ใส่ขีดไว้ตรงนี้นะครับ นี่คือความหมายของในข้อแรกเราทำเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ ดำเนินการนะครับ ถามว่า ตัวลบเนี่ยตัวเนี้ยในข้อที่สองนะครับ เจ็ดเนี่ยบวกอะไรแล้วได้สิบคำตอบก็คือบวกสามนะครับ เราเสร็จในข้อสองแล้วนะครับ แล้วเราก็มาต่อในข้อสามนำตัวเลขนั้นบวกกับตัวตั้ง แล้วใส่ผลลัพธ์นำตัวเลขนั้นก็คือสามบวกกับตัวตั้งก็คือหก แล้วก็ใส่ผลลัพธ์สามบวกหกเป็นเก้านะครับ ใส่ผลลัพธ์ที่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำข้อสี่แล้วดำเนินการแถวต่อไปนะครับจนเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราก็มาทำ ในแถวต่อไปนะครับ ห้านะครับ กับศูนย์นะครับ เอามาลบกัน แต่ว่าศูนย์มีขีดข้างบนนะครับ ศูนย์มีขีดข้างบนมันเท่ากับศูนย์บวกหนึ่งนะครับหนึ่งคำว่าขีดในที่นี้ก็คือหนึ่งนะครับ มันเลยมีค่าเท่ากับหนึ่งดังนั้นห้าลบด้วยหนึ่ง ซึ่ง ตัวลบมันไม่ได้มากกว่าตัวตั้งนะครับ มันก็เลยเอามาลบกันได้ก็คือก็กลายเป็นห้าลบหนึ่งนะครับห้าลบหนึ่งก็เหลือสี่นะครับ เสร็จแล้ว มันลบกันได้เลย ไม่ต้องใช้หลักทบสิบนะครับ เราก็ทำแถวต่อไปสองนะครับ กับเก้าลองพิจารณาดู ตัวตั้งคือสองตัวลบก็คือ เก้านะครับเก้ามันมากกว่าสองนะครับ ดังนั้น เราจะต้องใช้ พิจารณานะครับ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ให้ใส่ขีดตัวเลขถัดไปของตัวลบ เราก็ใส่ขีดตามข้อหนึ่งนะครับ พอเสร็จปั๊บเราก็มาทำต่อนะครับ เราทำข้อหนึ่งเสร็จแล้วนะครับทำข้อหนึ่งเสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำข้อสองข้อสองก็คือตัวลบแถวที่ดำเนินการบวกด้วยอะไรแล้วได้สิบนะครับตัวลบก็ต้องบวกด้วยหนึ่งนะครับบวกด้วยหนึ่ง ถึงจะได้สิบนะครับบวกด้วยหนึ่ง เสร็จแล้วเราทำข้อสองเสร็จเราก็ทำข้อสามนำตัวเลขนั้นมาบวกกับตัวตั้งนะครับสองบวกหนึ่งก็กลายเป็นสามนะครับ กลายเป็นสาม เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็ทำข้อสี่ต่อไปนะครับข้อสี่ก็คือดำเนินการแถวต่อไปแล้วก็ขยับไปแถวต่อไปเพราะเราทำเสร็จแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับแปดบวก แปดมีขีดเท่ากับแปดบวกหนึ่งอันนี้ทบทวนเล็กน้อยนะครับเท่ากับเก้านะครับก็คือเจ็ดลบเก้านั่นเองนะครับมันมาก ตัวลบมันมากกว่าตัวตั้งเพราะฉะนั้นใส่ขีดเข้าไปที่ตัวเลขถัดไปนะครับ แล้วก็ถามว่าตัวเนี้ย เก้าเนี่ยบวกอะไรได้สิบนะครับมันก็ต้องตอบว่าบวกหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็เอาเจ็ดมาบวกกับหนึ่งก็กลายเป็นแปดเอามารวมกันนะครับกลายเป็นแปด เปลี่ยนเป็นบวกเลยนะครับจากเดิมของเดิมลบนี่คือวิธีการหลักทบสิบแนวคิด แบบเวทคณิตนะครับ เอ่อต่อมานะครับเราทำเสร็จแล้วเราก็ทำแถวสุดท้ายนะครับสามกับเอ่อ หนึ่งกับขีดก็คือสองนะครับ ทีนี้ มันลบได้เลยนะครับมันก็เหลือสามลบสองก็เหลือหนึ่งนะครับเพราะว่า ตัวตั้งมันมีค่ามากกว่ามันก็ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรนะครับก็ได้หนึ่งนะครับ นี่คือคิดแบบเวทคณิตนะครับ เราก็มาดูข้อต่อมานะครับใน exercise ที่สองนะครับ เจ็ดกับห้านะครับ เจ็ดกับห้าตัวตั้งเป็นเจ็ดตัวลบเป็นห้านะครับก็ลบกันได้เลยนะครับเพราะว่าตัวตั้งตัวลบเนี่ยมันไม่ได้มากกว่านะครับก็สามารถลบกันได้เลยนะครับ เจ็ดลบห้าก็เหลือสองนะครับใส่นี่นะครับเสร็จแล้วมาดูแถวต่อไปนะครับสองกับสี่นะครับถ้าเกิดนักเรียนสงสัยนักเรียนก็กลับมาดูที่หลักทบสิบนะครับวิธีคิดนะครับแต่คุณครูก็จะพูดอ้างอิงแต่ว่าจะไม่พูดแบบละเอียดในข้อเหมือนในข้อแรกนะครับสองกับสี่นะครับสี่นั้นมากกว่าเราก็ใส่ขีดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ สี่บวกอะไรได้สี่บวกอะไรได้สิบก็ต้องตอบว่าบวกหกนะครับ ดังนั้นเสร็จแล้ว step ต่อไปก็คือเอาสองกับหกมาบวกกันก็กลายเป็นแปดนะครับ เสร็จแล้วเมื่อบวกกันกลายเป็นแปดใส่ที่ผลลัพธ์แล้วเราก็ทำ step ต่อไปนะครับอันนี้ห้า เก้ากับขีดนะครับทบทวนนิดนึงเก้ากับขีดก็คือเก้าบวกหนึ่งนะครับซึ่งมันก็เท่ากับสิบนะครับสิบมากกว่าก็มากเอ่อสิบซึ่งเป็นตัวลบมากกว่าตัวตั้งห้านะครับเราก็ใส่ขีด ตัวลบถัดไปนะครับเสร็จแล้ว อันนี้มันก็คือสิบใช่ไหมครับสิบบวกอะไรได้สิบคำตอบก็คือบวกกับศูนย์นะครับ แล้วก็ทำสเต็ปต่อไปห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้าเหมือนเดิม <laughs> นะครับ ต่อมานะครับ เจ็ดกับแปดมีขีดนะครับทบทวนความรู้นิดหนึ่งนะครับคุณครูชอบทบทวนความรู้นะครับเป็นเด็กขยันหมั่นเพียรนะครับ ก็คือแปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้า เจ็ดลบกับเก้าไม่ได้ก็ต้องใส่ขีดนะครับเพราะว่าเก้ามัน เอ่อ เก้ามันมากกว่าเจ็ดนะครับเราก็ต้องใส่ขีดนี่ถึงแม้ตรงนี้จะไม่มีถึงแม้ตรงนี้จะไม่มีอะไรนะครับก็ใส่ขีดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ถามว่าเก้าบวกอะไรได้สิบคำตอบก็คือบวกหนึ่งนั่นเองนะครับ It's a baby baby little mine นะครับเจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปดนั่นเอง ฮ่าฮ่าฮ่านะครับเสร็จแล้วต่อมานะครับ เราก็เอาเก้า มีขีดหนึ่งขีดก็เท่ากับหนึ่งนะครับเก้า กับหนึ่ง หนึ่งนี่มันน้อยกว่านะครับ ก็เอามาลบได้เลยเก้าลบหนึ่งก็เหลือแปดนั่นเองนะครับ เราก็เสร็จในข้อนี้แล้วครับ ถ้าเกิดนักเรียนทำคล่องๆนะครับนักเรียนจะพบว่าการใช้หลักทบสิบนะครับเป็นการลบเลขนะครับแบบเวทคณิตนะครับจะรวดเร็วกว่าวิธีปกติ อยู่มากโขนะครับ ในแบบฝึกหัดที่สามนะครับเจ็ดกับเก้านะครับตัวนี้มากกว่านะครับใส่ขีดนะครับ อันนี้คือหลักข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็ เก้าบวกอะไรได้สิบนะครับก็บวกหนึ่งนะครับเราก็ เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปดนะครับ เราเริ่มคล่องแล้วครับสองกับเก้านะครับอันนี้ ขีดแปดบวกแปดมีขีดเท่ากับเก้านะครับมัน ตัวลบมันมากกว่าก็ใส่ขีดนะครับเก้าบวกอะไรได้สิบก็ตอบบวกหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่สามตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวตั้งเป็นเก้า ตัวลบเป็นแปดก็เอามาลบกันได้เลยนะครับเพราะว่าตัวตั้งมันมีค่ามากกว่าก็เอามาลบได้เลยไม่ต้องใส่ขีดไม่ต้องทำอะไรนะครับเอามาลบได้เลยด้วยวิธีปกติธรรมดาไม่ต้องใช้หลักทบสิบนะครับเก้าลบแปดก็เหลือหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วทำต่อไปสองกับเจ็ดนะครับอันนี้ตัวนี้มันมากกว่านะครับก็ต้องใส่ขีดนะครับตัวลบมันมากกว่าก็ต้องใส่ขีด เอาสองแล้วก็ถามว่าเจ็ดบวกอะไรถึงได้สิบก็บวกสามนะครับ แล้วก็เอาสองรวมกับสามก็กลายเป็นห้านะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาศูนย์กับเก้านะครับศูนย์กับเก้า เก้ามันมากกว่าศูนย์ก็ต้องใส่ขีดนะครับ แล้วก็ถามว่าเก้าบวกอะไรได้สิบนะครับบวกหนึ่งนะครับแล้วก็เอาศูนย์กับบวกหนึ่งมารวมกันก็ได้หนึ่งนะครับศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง เสร็จแล้วเจ็ดกับ หนึ่งมีขีดก็คือสองนะครับหนึ่งมีขีดก็คือสองเอาเจ็ดลบสองได้เลยไม่ต้องใช้หลักทบสิบเพราะว่าตัวลบไม่ได้มีค่ามากกว่านะครับเจ็ดลบสองก็ตอบห้านะครับข้อนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ข้อนี้ก็คือห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง สามแปดนะครับ คำตอบที่ได้ ใน exercise ที่สี่นะครับลุยกันมาติดๆมากมันมากนะครับอันนี้เราคิดแบบเร็วๆปั๊บนะครับเราจะไม่พูดถึงกฎเกณฑ์แล้วนะครับแต่ว่านักเรียนก็อาจจะกลับมาดูที่กฎเกณฑ์เหล่านี้นะครับ อันนี้เป็นไปตามกฎเกณฑ์แบบนี้นะครับสามกับห้าใส่ขีดนะครับ เหตุผลเพราะอะไรนักเรียนก็พอที่จะทราบอยู่นะครับสามกับห้าใส่ขีดนะครับ แล้วเราก็เอาห้าบวกอะไรได้สิบบวกห้านะครับ เราก็ได้เป็นแปดนะครับสามบวก ห้าก็ได้แปดนะครับ หนึ่งกับหกกับมีขีดก็คือเจ็ดนะครับอันนี้มากกว่าก็ใส่ขีดนะครับเจ็ดบวกอะไรได้สิบนะครับบวกสาม หนึ่งบวกสามได้สี่นะครับ อันนี้สิบก็ใส่ขีดนะครับ แล้วก็สิบบวกอะไรได้สิบก็บวกศูนย์นะครับศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์เหมือนเดิมว้าวอันนี้ต่อมานะครับสิบก็ใส่ขีดนะครับสิบบวกอะไรได้สิบก็บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์เหมือนเดิมนะครับแล้ว step ต่อมาก็คือห้า ลบกับสองมีขีดก็คือลบกับสามได้เลยนะครับก็ตอบห้าลบ สองเอ่อลบสามก็ตอบสองนะครับ เสร็จแล้วสี่ลบสองได้เลยไหมได้เลยนะครับได้สองเสร็จแล้วนะครับปั๊บนะครับไวมากนะครับอันนี้ครูไม่ได้พูดถึงกฎเกณฑ์นะครับ อันนี้คิดแบบรวดเร็วให้นะครับ ในข้อสุดท้ายนะครับขออนุญาตคิดแบบช้าๆอีกรอบนะครับเพื่อที่นักเรียนจะได้แม่นต่อการคิดนะครับ เป็นโดยใช้วิธีหลักแบบนี้นะครับเราทำในข้อหนึ่งนะครับหกกับแปดนะครับแปดมันมากกว่านะครับตัวลบมันมากกว่าก็ต้องใส่ขีดไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ถามว่าแปดบวกอะไรได้สิบนะครับก็เป็น บวกสองนั่นเองนะครับจบข้อหนึ่งไปแล้วนะครับ เราก็ได้หกบวกสองก็ได้แปดใส่ไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว สองมีขีดก็คือสาม สาม ลบสามได้เลยนะครับไม่ต้องใช้หลักทบสิบนะครับเพราะมันไม่ได้ตัวลบมันไม่ได้มากกว่ามันเท่ากันนะครับก็ลบได้เลยนะครับก็ได้ศูนย์ สามลบสามได้ศูนย์นะครับ เสร็จแล้วเจ็ดกับแปดนะครับแปดมันมากกว่าใส่ขีดนะครับแล้วก็ถามว่าแปดบวกอะไรได้สิบนะครับแปดบวกสองนั่นเองนะครับได้สิบ เจ็ด แล้วก็มาพิจารณานะครับเอาเจ็ดมารวมกับสองนะครับก็ได้เป็นเก้านะครับ เสร็จแล้วสามกับสี่อันนี้สามขีดก็คือสี่นะครับสี่มากกว่าใส่ขีดนะครับสี่บวกอะไรได้สิบก็ต้องตอบบวกหกนะครับ คิดแบบนั้นได้เสร็จแล้วก็สเต็ปต่อไปก็เอา มารวมกันนะครับสามกับหกมารวมกันก็กลายเป็นเก้านะครับ แล้วก็ หกมีขีดก็คือเจ็ดนะครับ เก้ากับเจ็ดสามารถลบกันได้เลยนะครับเพราะว่าตัวลบมันน้อยกว่าเก้าลบเจ็ดก็เหลือสองนะครับเสร็จแล้วหนึ่งไม่ได้ลบกับอะไรนะครับก็ดึงลงมาได้เลยนะครับก็เป็นหนึ่งนะครับ ข้อนี้ก็คือข้อ exercise ที่ห้านะครับ ทั้งหมดนี่ก็คือการลบเลขแบบ สามถึงหก หลักนะครับ สองจำนวนนะครับ โดยใช้หลักทบสิบนะครับ เป็นการลบแบบเวทคณิต step ที่สำคัญก็คือ follow นี้ให้คล่อง แล้วนักเรียนก็สามารถลบได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวนะครับ ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการลบแบบเวทคณิตนะครับ พบกันใหม่ได้ในวิดีโอชุดต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ
And now it's time to say goodbye. Hopefully the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.